Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ พาเพื่อนเข้าครัวนะคะ วันนี้จะมาทำเมนู ตุ๋นต้มแซบคากิค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบที่เราต้องใช้ทำนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง สิ่งแรกก็คือคากิ หั่นแล้วสับแล้วนี่นะคะ นี่ นะคะ หั่นแล้วสับแล้ว แล้วก็เครื่องทำน้ำซุปก็จะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีใบมะกรูดขิงนะคะ นะคะ ใช้เป็นขิงแก่นิดนึงนะคะ ไม่ต้องแก่มาก ค่ะ ให้เป็นขิงแก่นะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว เกลือ ผงปรุงรสดีค่ะ ทั้งหมดนี้เราจะตุ๋นนะคะ เราตุ๋นคากิก่อนนะคะ แล้วก็ต่อไป ตุ๋นเสร็จแล้วเราจะทำยังไงต่อ ให้เพื่อนๆติดตามชมนะคะ ค่ะ เราไปตามชมเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราต้มน้ำเอาไว้นะคะ ก่อนอื่น นี่น้ำเราก็เดือดแล้วใช่ไหมคะ น้ำเดือด เราจะใส่เครื่องลงไปนะคะ เครื่องก็มีใบมะกรูดใส่ลงไปเลย นะคะ กระเทียมพริกไทย รากผักชีนะคะ แล้วก็ขิง อันนี้เราบุบให้ละเอียดนิดนึงนะคะ แค่บุบนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้นะเพื่อนๆ ฝาไว้ก่อน รอให้ เครื่อง สมุนไพรทั้งหมดเนี้ย เอ่อ ออกรสชาตินะ เดี๋ยวเราออกรสชาติ แล้วเราก็ค่อยใส่ เนื้อหมูลงไป ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ น้ำซุป เครื่องสมุนไพรเราก็เดือด เต็มที่แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยว ทำยังไงจะให้เพื่อนๆเห็นได้ชัดทั้งหมด นี่ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ อ่า โอเค นะ วันนี้เราก็จะจัดการใส่คากิลงไปเลยนะคะเพื่อนๆนะ ใส่คากิลงไปเลย คากิเนี่ยก่อนที่เราจะทำน้ำซุปนะคะเพื่อนๆ เอาไป ลวกน้ำร้อนนะ ลวกน้ำร้อนนะ หนึ่งน้ำนะคะ แล้วก็เอาน้ำออกแล้วค่อยมาทำน้ำซุปนะคะ น้ำซุปจะได้ไม่ขุ่นนะเพื่อนๆนะ ใส่ลงไป นะ แล้วก็เสร็จเติมเกลือหนึ่งช้อนนะเพื่อนนะหนึ่งช้อนนะ ใส่เกลือลงไปก่อนหนึ่งช้อน เราก็ จะปิดฝาไว้ ให้ทำการตุ๋น ให้คากินิ่มนะคะเพื่อนๆนะ อ๋อ เดี๋ยวเราจะ ใส่ซีอิ๊วไปด้วยนะนี่ ใส่ซีอิ๊วไปสามช้อน สามช้อนแกงนะเพื่อนนะใส่ซีอิ๊วลงไปตุ๋นเลยจะได้หอมๆนี่นะคะ เราก็จะตุ๋นไป ตุ๋นไปจนนิ่มนะคะ เราต้องดู อาจจะสามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงแล้วเรามาตามดูนะคะเพื่อน ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาดู น้ำซุปเราได้ที่แล้วนะคะ นิ่มแล้ว แล้วก็ เสร็จ แล้วนะคะนี่ นะคะเพื่อน ตุ๋นคากิ เรียบร้อย นะเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ จะไปปรุงนะคะ เราก็จะเอาไปปรุงรสเปรี้ยว รสเผ็ดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ต้นหอมขึ้นช่ายลงไปเลยนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปให้หอมๆนะ ใส่ไปเลย นะ เสร็จแล้วสำหรับเมนู ตุ๋น คากินะคะ นี่นะคะตุ๋นคากิต้มแซ่บ เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่สิริทำคลิปดีๆมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมเมนูดีๆจากครัวพี่สิรินะคะสำหรับเมนูนี้ใครหิวก็แวะมาเลยนะคะไปค่ะไปทานด้วยกันค่ะ ค่ะเพื่อนคราวนี้เราก็ ปรุงตามใจชอบเลยนะคะเสร็จแล้ว ก็ใส่บีบมะนาวไปเลยนะเพื่อนๆ ฮะ ก็แซ่บขนาดไหนก็ใส่ไป แล้วก็ตามด้วยพริก นี่ ใส่ไปเลยค่ะ นะ เรียบร้อย ก็เป็นต้มแซ่บแล้วนะคะเพื่อนๆ คากิต้มแซ่บ เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟค่ะ